พาไปดูกันต่อนะครับเรื่องของตำรวจฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็บอกว่าเสียชีวิตแล้วก็หลายคนก็มีความกังวลใจนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของนายตำรวจที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนั้นไม่ได้เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องนี้ทางด้านพันตำรวจเอกหญิงศิริกุล กฤตพิทยบูรณ์ครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการกล่าวถึงนะครับบอกว่ากรณีที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและความมั่นคงสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับได้มีการตรวจสอบข้อมูลข่าวปลอม1กรณีตามที่ได้มีการนำเสนอบนข่าวสังคมโลกออนไลน์นะครับว่าดาบตำรวจอายุ 40 ปีครับฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ได้ 1 สัปดาห์และเสียชีวิตในเครื่องแบบเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ กรณีดังกล่าวนี้จากการตรวจสอบก็ปรากฏว่านะครับยืนยันว่ากรณีดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ ข้อเท็จจริงนะครับมีดังต่อไปนี้ก็คือว่าสืบเนื่องจากวันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับดาบตำรวจ ปริวัตินามลานะครับผู้บังคับหมู่จราจรสภ.ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นได้เสียชีวิตจากนั้นก็มีการแชร์ข้อมูลบนสื่อออนไลน์นะครับถึงประเด็นการเสียชีวิตของดาบตำรวจปรวัตินี้ว่ามาจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งทางพันตำรวจเอกไพโรจน์ไตรธรรมนะครับผู้กำกับสภ.ภูเวียงยืนยันบอกว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องครับ ทำให้ผู้ได้รับข้อมูลข่าวสารเข้าใจผิดแล้วก็สร้างความหวาดกลัวและสับสนให้กับประชาชนที่กำลังเข้ารับการฉีดวัคซีนซึ่งแพทย์ประจำโรงพยาบาลภูเวียงก็ได้มีการชันสูตรพลิกศพแล้วก็บันทึกสาเหตุการเสียชีวิตนะครับว่าเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลันเนื่องจากผู้เสียชีวิตครับมีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของดาบปริวัตินั้นนะครับก็ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็มตั้งแต่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วระยะเวลาหลังจากที่ได้รับการฉีดทั้ง 2 เข็มนี้นะครับก็ร่วมๆ 2 เดือนจึงไม่ใช่สาเหตุของการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนแล้วครับ ส่วนผู้ที่โพสต์นะครับในกลุ่มไลน์ที่ใช้ชื่อว่าร้อยตำรวจโทโกศลชัยนอกจากการตรวจสอบของทางสภ.ภูเวียงนะครับก็พบว่าร้อยตำรวจโทโกศลชัยนอกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจราชการครับอยู่ที่สน.มักกะสันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เท็จจริงนะครับในการดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องทางสภ.ภูเวียงครับจะมีการแจ้งไปยังผู้กำกับสน.มักกะสันนะครับเพื่อให้แจ้งทางร้อยตำรวจโทโกศลเนี่ยเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะสอบสวนรายละเอียดข้อเท็จจริงในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยดังนั้นนะครับขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวดังกล่าวนี้แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับไม่แชร์ไม่ส่งต่อในช่องทางใดๆนะครับอีกทั้งขอให้ใช้ความระมัดระวังความพิจารณาต่างๆนะครับในการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับ